สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 นะคะ วันนี้เราจะอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 46 นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามนะคะ การใช้ประโยคคำถามแล้วก็การเรียงประโยคนะคะ ในข้อที่ 4 นะคะ เราจะทำ2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อ 3 และข้อ 4 ใหญ่นะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูนะคะในข้อ 3 ใหญ่กันเลยนะคะ ข้อ 3 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า look at the table complete the questions and answers นะคะ ให้นักเรียนดูข้อมูลในตารางนะคะ แล้วก็นำข้อมูลในตารางเนี่ยนะคะ มาตอบคำถามนะคะ ในข้อ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ อันดับแรกค่ะ เราจะต้องทราบนะคะว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ เขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะนะคะ เขาให้ชื่อคนใช่ไหมคะ คนแรกชื่อเมย์นะคะ คนที่2แอนนา คนที่3แฮร์รี่นะคะ คนที่4เบนนะคะ ให้บุคคลมาทั้งหมด4คนนะคะ แล้วก็นะคะ ในข้อ1ถึงข้อ5ในตารางเนี่ยนะคะ ข้อ1นะคะ recycle newspaper recycle คืออะไรคะ การนำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมคะ นำอะไรกลับมาใช้ใหม่คะ newspaper กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ นะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ นำหนังสือพิมพ์กลับมาใช้ใหม่นะคะ นี่เด็กเขียนเองเลยนะคะ ใครบ้างคะที่นำกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ กลับมาใช้ใหม่ คนที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกใช่ไหมคะ คือคนที่นำหนังสือพิมพ์เนี่ยกลับมาใช้ใหม่มีด้วยกัน2คนคือเมย์กับแฮร์รี่นะคะ ต่อมาข้อที่2 write on two sides of paper write on two sides of paper นะคะ ก็คืออะไรคะ เขียนนะคะ write ตัวนี้แปลว่าเขียน เขียนอะไรคะ เขียน นี่ paper เห็นแล้ว กระดาษนะคะ แน่นอนว่าเขียนกระดาษ เขียนอะไรล่ะคะ two sides ตัวนี้แปลว่าสองข้างค่ะ สองฝั่งนั่นเองนะคะ ก็คือเขาเนี่ยนะคะ เขียนกระดาษทั้งสองฝั่งก็คือเป็นการประหยัดถูกไหมคะ ใครบ้างคะที่เขียนกระดาษทั้งสองฝั่งเลย มีแอนนากับแฮร์รี่ แล้วก็เบนนะคะ มีเพียงคนเดียวคือคนที่ไม่ได้นำกระดาษมาใช้ทั้งสองฝั่งคือเมย์นะคะ เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ต่อมา number 3 ข้อที่ 3 นะคะ reuse glass bottles นะคะ glass แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแก้วนะคะ reuse คือการอะไรคะ ก็อะไรคะ กลับมาใช้ใหม่นะคะ recycle ก็คือเหมือนกันนะคะ นำแก้วนะคะ นำขวดแก้วค่ะ bottle แปลว่าขวดนะคะ glass แปลว่าแก้วก็คือขวด แก้วนะคะ ใครคะที่นำขวดแก้วเนี่ย กลับมาใช้ใหม่เป็น reuse นะคะ มี Harry แล้วก็ Ben นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำก็คือ Anna และ May นะคะ ต่อมา number 4 ข้อ 4 นะคะ save water save water คือการประหยัดน้ำค่ะนะคะ water แปลว่าน้ำนะคะ ประหยัดน้ำ ใครบ้างคะที่ประหยัดน้ำ มีแอนนา มีเมย์ มีแอนนา มีแฮร์รี่ คนเดียวที่ไม่ได้ประหยัดน้ำก็คือเบนนะคะ ต่อมา number 5 put rubbish in the bin put rubbish ใครคะ rubbish แปลว่าเศษขยะใช่ไหมคะ bin แปลว่าถังขยะ ทิ้งถังขยะ ทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะ นะคะ ทิ้งถังขยะลงในถังขยะใครคะ ทิ้งขยะลงถังมีแอนนากับเบนนะคะ เห็นไหมคะ คนที่กากบาทก็คือคนที่ไม่ได้ทำนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ ว่าเราจะนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาตอบคำถามได้อย่างไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะ do กับ does นะคะ นี่ขึ้นต้นประโยคหมดเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้การใช้ do กับ does นะคะ do และ does เนี่ยนะคะ จะใช้ค่ะในประโยคคำถามเท่านั้นค่ะนะคะ ใช้ในประโยคคำถามเห็นไหมคะ มีเครื่องหมาย question mark ทั้งหมดเลยค่ะ แน่นอนว่าเขาต้องใช้ในประโยคคำถามนะคะ ซึ่งใช้ยังไงล่ะคะทีนี้ วิธีการใช้ do และ does นะคะ do เนี่ยนะคะจะใช้กับนะคะ do ใช้กับประธานที่เป็นอะไรคะพหูพจน์ค่ะ เช่น I you we they นะคะ ก็คือหมายความว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่มี2คน2อย่างมากกว่า1นะคะ1อย่าง1คน2คน3คนนะคะ มากกว่านั้นนะคะ เราจะใช้ do แต่ถ้าเป็น does นะคะ does เราจะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์ค่ะ เช่น he she it แล้วก็ชื่อคนค่ะ สัตว์สิ่งของอะไรก็ตามที่มีแค่1เท่านั้นค่ะนะคะ ทีนี้เรามารู้วิธีการใช้แล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนะคะ ข้อที่1นะคะ เห็นไหมคะ Do May and Harry recycle newspaper เป็นการตั้งคำถามเองนะคะ แล้วก็เราจะต้องตอบเองด้วยนะคะ do ทำไมเขาใช้ do เห็นไหมคะ เขาใช้ do เพราะว่านะคะ เพราะว่า เป็นไงคะ ประธานเป็นเมและแฮร์รี่ มี2คนค่ะ บอกแล้วนะคะว่า2คนเราจะใช้ do ค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ เราก็ไปดูสิคะว่า คน2คนนี้เนี่ยนะคะ เขาทำไมคะ recycle newspaper จริงไหมคะ เมกับแฮร์รี่ เมกับ แฮร์รี่นะคะอ้าวช่วยกันหาเม กับแฮร์รี่นะคะ recycle newspaper นี่อันนี้อ้าวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นจริงปุ๊บนะคะ เวลาตอบก็ตอบ yes พอถึงตรงนี้ปุ๊บ เราจะไม่แทนชื่อคนสองคนนะคะ ตรงนี้เราจะแทนว่าเป็นคำสรรพนามนะคะ เป็น pronoun เราจะใช้คำว่า they นะคะ นี่นะคะ they แปลว่าพวก เขาค่ะ พวกเขานะคะ ก็จะเป็น yes they do นะคะ หมายความว่า ใช่นะคะ พวกเขาเนี่ยทำจริงๆนะคะ ต่อมา number two ข้อ 2 ค่ะ เราจะต้องใส่ do และ does ค่ะ เพราะว่าตำแหน่งของเขาต้องอยู่ด้านหน้าของประโยคเท่านั้นนะคะ เมื่อเป็นประโยคคำถามนะคะ ข้อ 2 จุดจุด May write on two sides of paper May write on two sides of paper อันดับแรกอะเรามาตั้งประโยคคำถามก่อนเลยค่ะ ประธานเป็นเมชื่อคนหนึ่งคน คนหนึ่งคนนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นใช้ does ค่ะ อันนี้อ่านว่า does นะคะ อันนี้อ่านว่า do ใส่ does ลงไปค่ะ ก็จะเป็น does May write on two sides of paper May เนี่ยนะคะ เขียนกระดาษทั้งสองฝั่งจริงไหมคะ ไปดูสิคะ มีชื่อเมย์ไหมข้อ 2 ไม่จริงค่ะ เมย์ไม่ได้ทำนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ตอบว่า no ค่ะ การตอบรับมีทั้ง yes และ no นะคะ no ทีนี้ปุ๊บ เวลาเราจะแทนเราไม่แทนชื่อของเมย์แล้วใช่ไหมคะ เมย์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ถ้าเป็นผู้หญิงต้องใช้ she ค่ะนะคะ นี่ Kru Nook แทนให้ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็เขียนเลยค่ะ she no she อะไรคะ ถ้าเป็นปฏิเสธนะคะ ตรงนี้เราจะใส่คำว่า does นะคะ เพราะว่าประโยคคำถามเนี่ยขึ้นต้นว่า does นะคะ ก็จะเป็น no she doesn't นะคะ หรือ does not นั่นเองนะคะ ถ้าปฏิเสธจะต้องมีแบบนี้นะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ do จุดจุดจุดนะคะ reuse glass bottles เขาให้ประโยคให้ do กับ does มาแล้วให้ do มานะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าใครคะที่เป็นคน reuse glass bottles นะคะ ใครไม่พอนะคะ เรามาดูตรงนี้อีกค่ะ คำตอบมันเป็น no แสดงว่าเราต้องไปดูค่ะว่าใครที่ไม่ได้ reuse แก้วคะ ดูเครื่องหมายกากบาทเลย มี2คนค่ะ มีใครคะ มีเมย์และแอนนาค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ใส่ชื่อของเมย์และแอนนาลงไปค่ะ นะคะ เมย์แอนแปลว่าและนะคะ แล้วก็แอนนา นี่นะคะได้แล้ว Do May and Anna reuse glass bottles? เห็นไหมคะคำตอบเป็น no แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเนี่ย เป็นไงคะ เอาคนที่ไม่ได้ reuse นะคะ คนสองคนแทนว่า they ค่ะ เหมือนข้อที่ 1 เลยค่ะ ปฏิเสธจะต้องมี not นะคะ เป็น no they do not ก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น they don't นะคะ No they don't ต่อมา number four ค่ะ Does จุดจุดจุด save water เอาละนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ เขาเว้นว่างไว้ให้เราเลยค่ะคำตอบ เพราะฉะนั้นเราขึ้นไปดูก่อนค่ะ เรื่องของการประหยัดน้ำนะคะซึ่งเขาให้ does เรามาค่ะ แน่นอนว่าประธานของประโยคนั้นจะต้องเป็นคนหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ คนหนึ่งคน คนคนเดียวแสดงว่าข้อนี้ใครคะที่เป็นคนคนเดียว คนคนเดียวที่ไม่ได้ประหยัดน้ำใช่ไหมคะ ก็คือเบน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชื่อเบนมาใส่ค่ะ ก็จะเป็น does Ben save water นะคะ เพราะว่าเราจะต้องให้มันสอดคล้องกับอะไรคะ กับ does ค่ะ เพราะว่า does เนี่ยใช้กับคนคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ต้องใช้เบนเท่านั้นค่ะ ต้องเป็นเบนนะคะ ก็จะเป็นคำถามนะคะว่าเบนเนี่ยประหยัดน้ำจริงไหมจริงไหมคะ ไม่จริงค่ะ ไม่นะคะ ก็ตอบ no เบนเป็นผู้ชายใช้ he นะคะ no he doesn't นะคะ ต่อมา number five ค่ะ ข้อ 5 นะคะ Does จุดจุดจุด put rubbish in the bin นะคะ ใครนะคะ จุดจุดจุดทิ้งขยะลงในถังขยะนะคะคำตอบเป็น yes แสดงว่าประโยคนี้นะคะ ประธานต้องเป็นคนคนเดียวนะคะ เนื่องจากใช้ does นะคะ ไปดูสิคะ อะไรที่เหลือคนเดียว มีไหม เราต้องเลือกมาหนึ่งคนค่ะ เราจะเอาใครคะ มีเมกับ ใครคะ เม ใช่ไหม ดูสิคะ ข้อที่ 5 เนี่ยนะคะ เขาให้ does มาแล้วแน่นอนว่าต้องใช้คนค่ะ 1 คนเท่านั้นนะคะ และคำตอบเป็น yes แสดงว่าคนคนนั้นต้องทำไมคะ ต้องทิ้งขยะลงถังขยะนะคะ ซึ่งก็เรามีตัวเลือกอยู่ 2 ตัวนะคะ ก็คือมีใครบ้างคะ มีแอนนา แล้วก็เบนค่ะ เราจะเลือกใครคะ เอามาคนเดียวค่ะนะคะอ่ะเลือกแอนนาแล้วกันนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ เราก็ใส่ชื่อแอนนาลงไปค่ะ ก็เป็น Does Anna put rubbish in the bin นะคะ แอนนาทิ้งขยะลงถังขยะใช่ไหม ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น yes she does นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเช็คคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ต่อมาเรามาต่อกันในข้อที่ 4 นะคะ เขาบอกว่า put the words in the correct order นะคะ อันนี้นะคะ ให้เราเรียงลำดับคำนะคะ ให้เกิดเป็นประโยคที่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ มันผิดค่ะเด็กๆนะคะ มันผิด ผิดอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาช่วยกันเรียงประโยคใหม่นะคะ อันดับแรกดูข้อที่ 1 ก่อนเลยค่ะ มีคำว่า recycle ใช่ไหมคะ มี bottles มี glass แล้วก็มีคำว่า May นะคะ ใครคือชื่อคนคะ ชื่อคนในที่นี้คือชื่อเมย์ค่ะ ต้องเอาเมย์ขึ้นก่อนเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์เป็นหมายเลข1ค่ะ เขียนไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อมามีประธานแล้วนะคะ ก็จะมี verb verb คือคำกริยาค่ะ โครงสร้างประโยคจะเป็นแบบนี้ค่ะ subject บวก verb แล้วก็ตามด้วย object ก็คือตัวกรรมหรือตัวขยายนั่นเองนะคะ ข้างหลังนะคะ เรามีประธานแล้วนะคะ มีประธาน อันนี้คำกริยานะคะ และอันนี้คือกรรมค่ะของประโยคนะคะ เหมือนภาษาไทยเลยค่ะ verb ในที่นี้นะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะ re อะไรคะ recycle นะคะ recycle นะคะ คือตัวนี้นะคะ เป็นข้อที่2นะคะ recycle อะไรคะ แก้วใช่ไหมคะ ขวดแก้วนะคะ นะคะ เอาแก้วนะคะ ขึ้นก่อนเลยนะคะทีนี้เด็กๆก็เขียนเรียงเลยค่ะ May recycle นะคะ glass bottle นะคะนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เขียนเองแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ มีคำว่าอะไรคะ สังเกตตรงนี้เลยค่ะ มีเครื่องหมาย question mark แน่นอนว่าต้องเป็นประโยคคำถามค่ะ อันนี้ต้องอยู่ท้ายสุดเลยค่ะนะคะ อยู่ท้ายสุด เพราะฉะนั้นเวลาจะตั้งประโยคคำถาม เอาอะไรขึ้นก่อนคะ ดูในประโยคมีคำว่า on to do you paper write แล้วก็ size แล้วก็ of นะคะเวลาจะตั้งประโยคคำถามเห็นดูค่ะ เอาดูขึ้นก่อนเลยค่ะนะคะ ดูตามด้วยอะไรคะ ประธานนะคะ ก็คือ you ค่ะนะคะ do you ต่อมา verb ค่ะ verb คือคำว่า write ค่ะ write ตัวนี้แปลว่าเขียนนะคะ do you write เขียนอะไรคะ เขียนในไหนคะ ตามด้วยคำที่บ่งบอกนะคะว่าตำแหน่งนะคะ ก็คือคำว่า on ค่ะ on to ค่ะ เราจะเอาตัวเลขต่อเลยนะคะ size นะคะ of ค่ะ แล้วก็ paper นะคะ แล้วก็อันที่ 9 คือประโยคคำถามนะคะ ประโยคนี้ก็จะเป็น Do you write on two sides of paper นะคะ คุณเนี่ยเขียนกระดาษ 2 หน้าไหมนะคะ ใช้กระดาษ 2 หน้าหรือเปล่านะคะ ต่อมา number 3 ค่ะ มีคำว่า bin มีคำว่า the มีคำว่า they มีคำว่า rubbish แล้วก็ put แล้วก็ in นะคะ ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ เอาประธานขึ้นก่อน ประธานในที่นี้คือคำว่า they ค่ะ they แปลว่าพวกอะไรคะ พวกเขานะคะ they แล้วตามด้วย verb คือคำว่า put ค่ะนะคะ put อยู่นี่ค่ะ put แปลว่าวาง แปลว่าทิ้งนะคะ They put ทิ้งอะไรคะ ทิ้งเศษขยะค่ะ rubbish นะคะ ทิ้งเศษขยะในไหนคะคำว่าในนะคะคำที่บอกตำแหน่งคือคำว่า in ค่ะ ในถังขยะค่ะ the bin ค่ะ ถังขยะใบนี้ค่ะ เราจะเจาะจงเราใช้คำว่า the นะคะ นี่นะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ เห็นชัดเจนเลยค่ะ ตัวพิมพ์ใหญ่ต้องขึ้นต้นประโยคนะคะ ก็คือประธานในที่นี้คือ I ค่ะ I put เหมือนเดิมค่ะ เหมือนข้อ 3 เลยค่ะ I put the อะไรคะ the cans ค่ะ มีคำว่า can ตรงนี้แปลว่ากระป๋องนะคะ เขาเนี่ยทิ้ง ฉันทิ้งกระป๋องลงในถังขยะ ใช่เปล่า นะคะ เราเอาอะไรต่อดีคะ ตัวที่บ่งบอกว่าคำว่าในนะคะคำว่าในคือคำว่า in ค่ะ in ตัวนี้แปลว่าในนะคะ หมายเลข 5 ค่ะ the ค่ะ เป็นหมายเลข 6 จำไว้เสมอนะคะว่าคำนามนี่นะคะ จะอยู่ข้างหลังเสมอเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อที่ 7 ค่ะ ก็จะเป็น I put the cans in the recycling bin นะคะฉันเนี่ยทิ้งกระป๋องลงในอะไรคะ ถังขยะที่ทำไมคะ เขาแยกไว้แล้วว่านำไปรีไซเคิลได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ มีเครื่องหมายแบบนี้คือประโยคคำถามแน่นอนค่ะ เจอ what ในประโยคนะคะ ให้เอาขึ้นต้นก่อนเลยรู้ไว้เลยนะคะ ว่าเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ What do แล้วก็ตามด้วย subject คือประธานคือ you ค่ะ What do you do ค่ะ คุณจะทำอะไรคะ ต่อมาหา verb ค่ะ verb ในที่นี้คือคำว่าช่วยค่ะคำว่า help นะคะ What do you do to ก่อนค่ะ ต้องเอา to คั่นนะคะ to help the ค่ะ the planet นะคะ ข้อนี้นะคะเป็น what do you do to help the planet นะคะ แปลว่าคุณจะช่วยนะคะ ช่วยดาวเคราะห์นี้อย่างไรนะคะ planet แปลว่าดาวเคราะห์นะคะอ่ะเด็กๆเช็คคำตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ